เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ
สำหรับ
สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดหลายเรื่องมากนะคนถามประมาณ 5 ข้อ วันนี้ปกอาจจะยุ่งเหยิงนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มันก็ไม่มีทางเลือกนะครับ คำถามยอดฮิตก็คือพี่หมีครับทำไมผมรู้สึกใจไม่ดีเลยครับทำไมเลเวล69 มันไม่ขึ้นเลเวลเอาความจริงเลยไหมเราจะ 69 อย่างนี้ตันอีกกันนานเลยครับ เอาแบบอันนี้พูดถึงเซฟจีนเลยนะที่หมีเคยเล่นใช่ไหม จีนกับไต้หวัน 69 ตัน 1 ปีครับ ก็คือตอนนี้จะไม่มีอาการอัพเลเวลแล้ว แต่ว่าข้อดีก็คือเดี๋ยวจะมีอาชีพใหม่ก็ใบบอกแทนทางทีมงานเลยละกัน ก็คือกระบี่สายฟ้านั่นเองนะครับ ส่วนจะเข้าเร็วไม่เข้าเร็วอยู่ที่เขานะครับ แล้วก็จะมีระบบต่างๆมามากกว่านี้อีกประมาณ 10 ระบบ ไม่ต้องห่วงมีอะไรทำเยอะครับ เลเวลก็เอาแค่ใส่ของแค่นั้นนะครับ จบเรียบร้อยไอ้ส่วนเลเวลนะ มีอะไรทำอีกเยอะ เลเวลไม่อัพไม่เป็นไร มีอะไรทำอีกเยอะครับ คำถามที่2อัพเลเวลนักเต้นเลเวล6ยังไงครับพี่บีผมโอ้โหอยากจะเป็นแรปเปอร์ครับผมอยากจะเต้นรำเลเวล6มันไม่ได้นะครับ นี่วิธีก็คือ เนี่ยเพื่อนๆไปกดเรียนครับ ไปกดโชว์เนี่ยแสดงบนเวทีเห็นไหมมันจะขึ้นมา พอไปแสดงเสร็จแล้วมันจะได้ XP เดี๋ยวมีบอกจุดก่อน นี่เห็นไหมที่มันเป็นรูปนักเต้นนะครับ สีเหลืองตรงนี้เห็นไหมสามารถไปเต้นได้เลยครับ เต้นเสร็จก็เพื่อนๆกดซ้ายล่าง เห็น XP ป่ะเนี่ยครับเราแปลง XP แค่นี้ครับจบแล้ว ไขคดีก็เหมือนกันไขคดีก็ใช้เช่นเดียวกันไขคดี ก็เราก็ทำไขคดีไปเรื่อยๆครับมันจะให้ XP ไขคดีมาเราก็เอา XP ตรงนี้ไปใส่เลเวล7แค่นั้นเองครับ ใช้2อย่างเลยทั้งไขคดีทั้งเต้นรำนะส่วนอย่างอื่น ทำไปมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จบไปในส่วน2เรื่องต่อไปเป็นในส่วนหาตั๋วเงินยังไงครับพี่หมีโอ้โหผมอัพ rune มันใช้เยอะมากครับพี่ผมไม่ไหวแล้วครับโลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกินผมจะเลิกเล่นแล้วครับพี่ตั๋วเงินแพงเหลือเกินจริงก็จริงนะเพราะว่าอัพ rune มันแพงมากเลยครับตอนนี้เดี๋ยวกดอัพให้ดูก่อนนะ กะตายอ่ะอัพทีกะหมดตัว 20,000 ไอ้นี่ 20,000 นี่ขำๆนี่เจอไป 180,000ครับหน้าสั่นสะเทือน 300,000 ก็มาเอาบอกได้เลยนะตอนนี้คืออัพไม่พอครับ นั่นแหละครับหาตั๋วยังไงเอาแบบฉบับหมีๆเลยใช่ป่ะกดขวาบนขายของครับเราต้องขายของครับหาของขายเยอะๆเลยถ้าตอนนี้ขายรวยสุดจะเป็นยาบัฟครับ โจมตีจุดสังหาร120อันนี้ขายดีเนี่ยมีขายหมดตลอด ก็ไปทำขายกันได้ครับ1ต่อไปก็เป็นในส่วนการแลกตั๋วครับการแลกของ นี่แลกให้หมดเลยครับ1ต่อไปจุดที่2 2แล้วก็ Battle Pass ครับทุกคนเติม Battle Pass นะเพราะว่ามันได้โอ้โห XP เยอะเลยครับเนี่ยเงินเยอะมากเลยเอาซะหน่อยก็ดีครับ สนับสนุนเกมที่ดีสักนิดนึงแล้วกัน ต่อไปเป็นในส่วนกิลครับอันนี้คือที่หมีรู้นะก็ประมาณนี้แหละมีอยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆก็กดแลกรางวัลเลยครับ ปีกลางเฮินไป <laughs> ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องกันนี่แลกเลยครับบอกเลยยังไงก็ไม่พอแลกซะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือการขายเงินนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเปย์เงินได้เปย์ยังไงใช่ไหม ไปกดที่ซื้อขายเลยครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ ฝากขายฝากขายเห็นไหมครับเพื่อนๆเอาหยกเติมไปขายเลยอันนี้วิธีสุลต่านนะเผื่อใครจะทำก็ทำได้อัตราตอนนี้ขายต่ำสุดคือ157เพื่อนๆก็ขาย157ก็ได้หรือว่าถ้าจะตัดคนอื่นก็156ไป ขายเสร็จก็กลายเป็นเงินก็ไปแลกทองแดงครับแล้วก็เอาทองแดงมาอัพแต่วิธีนี้ไม่ค่อยหาทำเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นสายเติมก็จัดไป ไม่ได้ครับพี่หมีผมอยู่แรงอันดับสูงครับต้องอัพพลังสู้มันโอเคจัดไปเลยครับจบไปในส่วนตัวหาเงินนะแล้วก็ในส่วนการลงดันก็ได้เงินอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนี้มีอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้การหาเงินก็คือคำว่าการเดินทางครับนี่กดขวาล่างได้เงินเยอะอยู่นะ ดูดิทำเป็นเล่นไปนะครับแล้วก็พยายามทำกิจกรรมทุกอย่าง จบไปในส่วนการหาตั๋วเงินครับไม่ต้องห่วงเพราะมันตันอีกนานไงถูกป่ะมันก็เลยแบบทิ้งทวนการบ้านให้เราหาเงินเยอะๆต่อไปเป็นในส่วนเรื่องป้ายแลกดันนะครับอันนี้เพื่อนๆจะต้องลงดันครบให้หมดนะครับเพราะว่าสำคัญมากมายอะไรสำคัญบ้างเดี๋ยวขออนุญาตพาไป เนี่ยครับ มันอยู่คำสั่งไหนวะเนี่ยมีก็ลืม อยู่ในตลาดนั่นแหละ นี่และอุปกรณ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่เป็นเซต67ครับซึ่งมันจะต้องใช้ป้ายอันหนึ่งเนี่ย80 ชิ้นเลยนะต่ออันเนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องหาเยอะวิธีหาป้ายก็คือลงดันนั่นเองนะครับสำหรับคนไม่ทราบลงทุกดันเลยมันขึ้นมาอะไรที่เรายังไม่ลงลงให้หมดเลยครับ ลงได้ป้ายประมาณ2แต่ถ้าเป็นดันใหญ่จะได้ประมาณ10ถ้ามีผู้ผิดขออภัยนะจำได้ประมาณนี้แหละเพราะนั้นเราควรลงทุกสัปดาห์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลดแล้วครับไม่กี่วันนี้ ใครมีป้ายเยอะและใส่ครบเซตก่อนก็เก่งก่อนแค่นั้นเองครับจบเรียบร้อย ต่อไปในส่วนการคำถาม drop ของนะครับ drop ของเยอะเอาดาบ2เล่มหาจากไหนใช่ไหมครับอันนี้หมีไม่รู้นะเป็นความเชื่อหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่ก็คือค่าโชคดีนะครับค่าโชคดีเกมนี้หาจากไหนได้บ้างมีอยู่3จุดนะครับก็คืออะไร เดี๋ยวนะ นี่ครับใช้ skill พรคุ้ม 9 ประการ ประธานอันนี้จะบวก luck 20 อันนี้สำคัญครับ บวก luck 20 1 ต่อไปเป็นส่วนตกปลาต้องเลเวล10 ตกปลาเลเวล10 ได้ค่า luck แต่หมียังไม่ถึงเลยนะหมีไปทำอย่างอื่นก่อน เขาบอกว่าตกปลาเลเวล10ครับ จะได้ค่านะโชคประมาณ10 เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอัพเลเวลตกปลาเลยครับ ให้เลเวล10 ต่อไปการหาค่า luck ให้ drop ของเยอะหาจากไหนก็คือวัดนี่เองครับ สุดท้ายแล้วท้ายสุดแต่ไม่สุด จริงๆมันไปได้ทุกวัดเลยนะ เอาแบบนิยมใช่ไหม เดี๋ยวนะหมีลืมวัด <laughs> หางโจวหางโจวโอเค นี่ครับ วัดจึงฉือครับ เนี่ย warp มาเลยครับ ขอคำอธิษฐานอย่าลืมมาขอทุกวัน เอาง่ายๆนะก่อนลงดันเนี่ยให้เพื่อนๆทำค่าโชคเยอะๆครับ มาขออธิษฐานแล้วก็ใช้ skill แล้วก็อย่าลืมไปตกปลาเลเวล10ครับ ค่าโชคมีผลกับการ drop ของเกมนี้นะมีผล ถามจากกูรูมาทุกสถาบันแล้วก็ตัวหมีเองเนี่ยนะหมีคิดว่ามีผล เพราะว่าตอนแรกหมีของไม่ drop หมีเอา3ค่าเนี่ยโอ้โห luck กระฉูดเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เหรอเออตรงไหนวะ นะกำลังมั่วๆอยู่ครับตอนนี้อ๋อมีข้างในใช่ปะมีข้างในมันลืมขออภัยนะ เนี่ยแหละคนนอนน้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลืมอะไรที่ไม่ควรลืมนี่ตรงนี้เลยครับ กดขอคำอธิษฐานทุกครั้งที่เพื่อนๆจะไปไหนไปรบกีทาอะไรอย่าลืมมานำโชคครับ ก็ประมาณนี้ บัฟโชคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่โชคดีมีชัยขอบคุณมากครับ อ่ะจบเรียบร้อยทุกคำถามนะครับวันนี้มีสรุปคำถามทุกอย่างให้หมดเลยเดี๋ยวไปลองดูก่อนครบยัง โอเค5คำถามจบหมดเรียบร้อยครับเพื่อใครมีคำถามอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวหมีก็จะจับรวมๆให้อย่างเงี้ยแหละแล้วก็มาช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขหมียังไม่ไปไหนนะครับทำไกด์เรื่อยๆช่วยเหลือผู้เล่นนี่แหละจนกว่าจะจบทุกไกด์ประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ